ความได้เปรียบนะครับของบาเยิร์นมิวนิกที่น่าจะ มีโอกาสตีตั๋วเข้ารอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่คุณจิรยุทธ์พูดจริงๆนะฮะเพราะว่าโอกาส ที่จะแพ้โดยที่เสียสามประตูในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นเรื่องยากมากๆนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไป ชมไฮไลท์กันดีกว่านะครับอีกคู่ก็มีประตูนะครับคู่ปอร์โต้ก็มีประตูครับ เราดูไฮไลท์คู่ระหว่างอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกกันก่อนนะครับ ก็อาร์เซนอลของเวนเกอร์ปรับทีมไปบางตำแหน่งนะครับส่วนบาเยิร์นของไฮเกสนั้นตามคาดเลย เล่นมาเจ็ดนาทีครับการผ่านบอลจากด้านขวานะครับเข้ากลางให้โทนี่โครสตับบอลลูกนี้ครับ volley เข้าไป half volley นะครับลูกตกพื้นแล้วก็ดอนหนีมือเชสนี่ครับบาเยิร์นขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ดูจังหวะขึ้นเกมทางด้านขวานะครับโทมัสมุลเลอร์เปิดเข้ากลางให้โทนี่โครส นำเร็วครับ จากลูกเตะมุมครับมงไปชนประตูนะครับประตูปัดแล้วบอลตั้งอยู่หน้าปากประตูนั่นเองนะครับโทมัสมุลเลอร์พุ่งเข้าไปซ้ำนะครับด้วยสัญชาตญาณครับเป็น สองศูนย์
คนที่โฉบไปโหม่งก็คือเดนเน่ฟานเมอร์เตนนะครับโฉบไปโหม่งที่เสาแรก
เชสนี่ก็พังงะได้แค่ตบนะครับตั้งให้ยิงเลย
ใช่ครับ
ครึ่งหลังครับอาร์เซนอล มาได้คืนลูกหนึ่งนะครับ จาก โพดอลสกี้นะครับมงทำประตูทีมเก่าครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสอง ผิดความหวังได้นิดๆนะครับ นี่ครับบอลตกพื้นนะครับ
อืมนอยเออร์ผิดจังหวะตรงนี้ครับ
เออ ใช่ แล้วก็ไปลงศีรษะของโพดอลสกี้พอดีนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับตัวสำรองอย่างร็อบเบนลงมาไหลบอลให้ฟิลิปลามเปิดเข้ากลางนะครับมานซูคิชเกี่ยวบอลลูกนี้ตัวถลำแต่ว่าเขายังเกี่ยวบอลได้นิดนึงนะครับตัวเนี่ยเข้าไปก่อนประตูอีกนะครับโอ้โห เป็นประตู สามหนึ่งครับ ดูนะครับจังหวะเกี่ยวบอลของมานซูคิชตัวเข้ากรอบประตูไปก่อนที่ลูกจะเข้าอีก อ่า เป็นประตูพิสดารมากๆนานๆจะเห็นแบบนี้นะครับ สามหนึ่งก็ จบเกมครับเพราะว่าหลังจากนั้นอาร์เซนอลไม่มีโอกาสเท่าไหร่เลยมันเหมือนกับโดนพังจิตใจไปด้วยเลยนะ